สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Teacher ศิริกาญจน์อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ Teacher ก็จะมาชวนเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องลักษณะนามค่ะ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้เรื่องลักษณะนาม เรามาซ้ำย้ำทวนในคลิปที่แล้วกันนะคะ ในคลิปที่แล้วเราก็เรียนในเรื่องของอักษรสามหมู่นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่าไตรยางศ์นะคะ จะเรียกว่าอักษรสามหมู่ก็ไม่ผิด เรียกว่าไตรยางศ์ก็ไม่ผิดค่ะเด็กๆ อักษรสามหมู่นะคะ มีอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว คือ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอเสือ สอฤาษี และหอหีบค่ะ และเด็กๆยังจำเทคนิคการจำได้ไหมคะ ค่ะ อักษรสูงมีเทคนิคการจำว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนั่นเองค่ะ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ มาต่อกันที่อักษรกลางนะคะ อักษรกลางมีเก้าตัวค่ะ คือกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ซึ่งมีเทคนิคการจำว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาต่อกันที่อักษรต่ำนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวด้วยกัน แบ่งเป็นอักษรต่ำคู่ สิบสี่ ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ซอโซ่ ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน และฮอนกฮูกค่ะ ซึ่งอักษรต่ำคู่จะมีเทคนิคการจำว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนั่นเองค่ะ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ต่อด้วยอักษรต่ำเดี่ยวมี สิบ ตัวนะคะ คือ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะเด็กๆ มีเทคนิคการจำว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ และในวันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องลักษณะนามนะคะ ลักษณะนาม คำนามที่บอกลักษณะของนาม คำนามที่บอกลักษณะของนาม เรียกว่าลักษณะนาม คือคำนามที่ใช้บอกลักษณะของนามข้างหน้า ซึ่งมักจะตามหลังคำที่บอกจำนวนนับค่ะ เช่น มะม่วงสามผล มะม่วงมีลักษณะนามเป็นผลค่ะ หนังสือห้าเล่ม หนังสือมีลักษณะนามเป็นเล่มค่ะเด็กๆ แต่ถ้าจำนวนนับเป็นหนึ่ง อาจใช้คำว่าหนึ่งตามหลังลักษณะนามได้ค่ะ เช่น นกตัวหนึ่ง เด็กคนหนึ่ง หรือตามหลังคำนามเมื่อต้องการเน้นคำนามนั้นค่ะ เช่น ผู้ชายคนนี้ ลักษณะนามที่ควรรู้จักเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ เครื่องบิน เครื่องบินหนึ่งลำ เรือ เรือหนึ่งลำ ดินสอหนึ่งแท่ง ช้อนหนึ่งคัน ส้อมหนึ่งคัน ดอกไม้หนึ่งดอก เห็ดหนึ่งดอก ยางลบหนึ่งก้อน มีดหนึ่งเล่ม รถหนึ่งคัน หนังสือหนึ่งเล่ม แก้วหนึ่งใบ ต้นไม้หนึ่งต้น ร่มหนึ่งคัน กล้วยหนึ่งผล กล้วยเช่นกันค่ะ กล้วยหนึ่งหวี สังเกตภาพนะคะ กล้วยหนึ่งเครือ บ้านหนึ่งหลัง กระเป๋าหนึ่งใบ ช้างหนึ่งเชือก หรือหนึ่งตัวค่ะเด็กๆ ถ้าเป็นช้างบ้านหรือช้างที่โดนคล้องแล้ว จะใช้ลักษณะนามว่าเชือกค่ะ ส่วนช้างที่อยู่ตามป่าตามธรรมชาติ จะใช้ลักษณะนามเป็นตัวค่ะเด็กๆ ใบไม้หนึ่งใบ หมอนหนึ่งใบ ค่ะ มาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วข้อที่หนึ่งเลยค่ะ คำลักษณะนามคำว่าคัน ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ มีภาพช้อนกับภาพกระเป๋าค่ะ ภาพใดคะ มีลักษณะนามเป็นคัน คำตอบก็คือ ช้อนนั่นเองค่ะ ช้อนมีลักษณะนามเป็นคัน ส่วนกระเป๋ามีลักษณะนามเป็นใบค่ะเด็กๆ ไปต่อกันที่ข้อที่สองนะคะ คำลักษณะนามคำว่าเล่ม หนังสือ และหมอน ภาพใดคะ มีลักษณะนามว่าเล่ม คำตอบก็คือ หนังสือค่ะ หนังสือมีลักษณะนามว่าเล่ม ส่วนหมอนมีลักษณะนามเป็นใบค่ะเด็กๆ ต่อกันที่ข้อที่สามนะคะ คำลักษณะนามคำว่าใบ แก้ว ร่ม ภาพใดคะมีลักษณะนามว่าใบ คำตอบก็คือ แก้วนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ แก้วมีลักษณะนามเป็นใบ ส่วนร่มมีลักษณะนามเป็นคันค่ะ ต่อกันที่ข้อที่สี่เลยนะคะ คำลักษณะนามคำว่าตัว ดอกไม้ นก ภาพใดคะมีลักษณะนามเป็นตัว คำตอบก็คือ นกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ ดอกไม้มีลักษณะนามเป็นดอก นกมีลักษณะนามเป็นตัวค่ะ มาต่อกันอีกสักข้อนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คำลักษณะนามคำว่าหลัง บ้าน ยางลบ ภาพใดคะมีลักษณะนามเป็นหลัง คำตอบก็คือ บ้านนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ บ้านมีลักษณะนามเป็นหลัง ส่วนยางลบมีลักษณะนามเป็นก้อนค่ะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะเด็กๆ คำนามที่บอกลักษณะของนาม เรียกว่าลักษณะนาม คือคำนามที่ใช้บอกลักษณะของนามข้างหน้า ซึ่งมักจะตามหลังคำนามที่บอกจำนวนนับค่ะ ลักษณะนามที่เราได้เรียนไปในข้างต้นแล้ว อย่างเช่น ลักษณะนามที่ใช้ลำ ได้แก่ เรือ เครื่องบิน เรือหนึ่งลำ เครื่องบินหนึ่งลำ ลักษณะนามที่ใช้หลัง เช่น บ้าน มุ้ง ตู้ บ้านหนึ่งหลัง มุ้งหนึ่งหลัง ตู้หนึ่งหลัง ลักษณะนามที่ใช้ตัว เช่น โต๊ะ เสื้อ กีตาร์ และสัตว์ชนิดต่างๆ เช่น โต๊ะหนึ่งตัว เสื้อหนึ่งตัว กีตาร์หนึ่งตัว นกหนึ่งตัว ลักษณะนามที่ใช้เล่ม เช่น หนังสือ กรรไกร เข็ม หนังสือหนึ่งเล่ม กรรไกรหนึ่งเล่ม เข็มหนึ่งเล่ม ลักษณะนามที่ใช้สาย อย่างเช่น แม่น้ำ ถนน แม่น้ำหนึ่งสาย ถนนหนึ่งสาย ลักษณะนามที่ใช้ก้อน อย่างเช่น สบู่ ยางลบ อิฐนะคะ ลักษณะนามที่ใช้ใบ อย่างเช่น กระเป๋า หมอน ใบไม้ เป็นต้นค่ะเด็กๆ อย่าลืมกลับมาทบทวนบทเรียนกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย